รีวิวบ้านก็อยากดู โปรโมชั่นก็อยากได้ จะไปยากอะไรล่ะ ก็บ้านดีเขามีดีลแล้วนะ อัปเดตก่อนครบปี เผลอแป๊บเดียวเนี่ยรายการบ้านดีมีดีลรายการที่พาไปชมบ้านพร้อมกับมีโปรโมชั่นเด็ดเนี่ยก็เดินทางมาเกือบครบหนึ่งปีแล้ว รายการใหม่ที่ปรับจากการรีวิวบ้านแบบเดิมๆเพิ่มเติมความสนุกเข้ามา พร้อมยังได้โปรโมชั่นเด็ดๆให้เฟบก่อนใคร วันนี้นะคะสาภูมิใจนำเสนอเรื่องราวของโครงการต่างๆ ที่เราได้พาไปดูมาแต่ละ อี พี นะคะ พร้อมกับอัปเดตโปรโมชั่นของเขาด้วยว่าตอนนี้มีอะไรบ้าง เริ่มที่ อี พี แรกของรายการบ้านดีมีดีลกับโครงการเอกนรินทร์ทาวน์ตั้งอยู่บนถนนเชิงเนินชากระบกตำบลตาขันอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง เป็นทำเลที่ใกล้เมืองแล้วก็มาแรงมากๆค่ะ เพราะว่าตรงนี้ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย เดินทางก็สะดวก และกำลังขยายถนนสี่เลนด้วยนะ เพื่อรองรับคนที่เขาจะเข้ามาอยู่แล้วก็อาศัยในทำเลเนี่ยในอนาคตค่ะ ที่เนี่ยเป็นทาวน์โฮมรูปแบบใหม่นะคะ ภายในของเขาเนี่ยวางแปลนบ้านไม่เหมือนที่ไหนเลย แล้วก็ราคาดีงามมากเริ่มต้นเพียงหนึ่งล้านต้นๆเท่านั้น ครั้งแรกที่สาได้เข้าไปเห็นเนี่ยก็ประทับใจในคอนเซปต์การออกแบบการอยู่อาศัยของที่นี่เลย เนื่องจากพอเป็นทาวน์โฮมเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะกลัวว่าอาจจะคับแคบหรือไม่เป็นส่วนตัว ทางโครงการจึงจัดฟังก์ชันออกมาเพื่อแก้ในเรื่องนี้ทั้งในเรื่องของแปลนบ้านภายในที่กว้างขวางมาก ปกติโครงการอื่นเนี่ยเมื่อเราเข้ามาในบ้านโซนแรกที่เห็นนะคะ ก็จะเป็นห้องนั่งเล่น แต่ที่เนี่ยไม่นะ เขาออกแบบโซนหน้าบ้านให้เป็นทางเดิน corridor ค่ะทำให้เวลาเปิดประตูเข้าไปแล้วเนี่ยมองเข้าไปก็จะเห็นเป็นภาพมุมกว้างเหมือนภาพ perspective นอกจากจะกว้างมากๆแล้วเนี่ยก็ยังตอบโจทย์ในเรื่องของความเป็นส่วนตัวได้มากขึ้นอีกด้วยค่ะ และอีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือ สวนหลังบ้านสำหรับบ้านที่ติดกับริมแม่น้ำเนี่ยเป็นอีกมุมพักผ่อนที่ดีมากๆค่ะ แต่ไฮไลท์แบบนี้มีจำนวนจำกัดนะคะ ใครเร็วก็ได้ไปเลย ถ้าหากคุณผู้ชมสนใจโครงการเอกนรินทร์ทาวน์นะคะ ก็สามารถสอบถามพูดคุยโปรโมชั่นอัปเดตกับทางโครงการได้โดยตรงเลยค่ะสำหรับ อี พี ที่สอง ก็คือโครงการศักดิ์สิริตั้งอยู่ที่ซอย สิบสอง อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองทำเลที่ตั้งของโครงการนะคะ บอกได้เลยว่าใกล้แหล่งงานมากๆ ทั้งนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ นิคมโรจนะปลวกแดง นิคมอุตสาหกรรมอีสเทิร์นซีบอร์ดระยองก็ใกล้ ขับรถไปทำงานแป๊บเดียวก็ถึงสะดวกสุดๆ ที่นี่นะคะมีคอนเซปต์การออกแบบที่เน้นฟังก์ชันแล้วก็พื้นที่ใช้สอยบ้านหลังใหญ่มาก ที่ดินเนี่ยเริ่ม ห้าสิบสองจุดห้า ตารางวาเลยนะคะ และนอกจากนี้นะคะที่สาประทับใจก็คือเขามีการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะ มาช่วยอำนวยความสะดวกให้กับลูกบ้าน นั่นก็คือแอปพลิเคชัน My หมู่บ้านนั่นเองค่ะ เป็นแอปที่ช่วยประหยัดเวลา มีระบบความปลอดภัยที่เต็มประสิทธิภาพ หากเกิดปัญหาอะไรนะคะ ก็สามารถแจ้งไปยังโครงการได้เลยในแอปนี้ และหากเกิดเหตุฉุกเฉินนะคะ ก็แค่กด เอส โอ เอส รปภ.ก็จะเข้ามาช่วยเหลือได้ทันทีเลยค่ะสำหรับโปรโมชั่นของโครงการศักดิ์สิริในช่วงที่ปล่อยคลิปไปนะคะ ทางโครงการเนี่ยเขาช่วยผ่อนให้ฟรี สิบสอง เดือนเลยสำหรับบ้านเดี่ยวนะคะ เป็นโปรที่แบบใจป้ำมากๆ แต่ว่าตอนนี้ช่วยผ่อนของเขาที่เป็นบ้านเดี่ยวเนี่ยหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าสาก็แอบไปกระซิบถามโครงการมาให้แล้วว่าช่วงเนี้ยมีโปรโมชั่นอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้าง ขอบอกเลยว่าโปรเนี้ยก็ดีไม่แพ้กันนะคะ เนื่องในโอกาสเปิดเฟสใหม่ของทาวน์โฮมชั้นเดียว สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ขนาด ยี่สิบสองจุดห้าสิบ ตารางวา ทางโครงการเนี่ยเขาก็จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษมาให้เลย นั่นก็คือผ่อนให้อยู่ฟรี สิบสอง เดือนกันไปเลยค่ะ เฉพาะทาวน์โฮมเท่านั้นนะคะ รีบๆหน่อยนะ เพราะว่ามีเวลาจำกัดเช่นกันค่ะ หมดเขตวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสาม นี้เท่านั้นนะคะ จองเพียง หนึ่งพัน บาท รับเงินแต่งบ้านสูงสุด สามแสน บาท แล้วก็รับของแถมอีกกว่า สิบ รายการไปเลยค่ะ ต่อกันกับ อี พี ที่ สาม ค่ะ โครงการ เดอะมิลตัน บ้านสไตล์อังกฤษคลาสสิกสวยๆนะคะ แห่งแรกแห่งเดียวในมาบยางพรปลวกแดงระยอง เหมาะสำหรับใครนะคะที่ชอบแบบบ้านสไตล์ใหม่ๆ แบบเบื่อเนาะเวลาที่เรามองหาบ้านแล้วก็แบบเจอแต่บ้านแบบเดิมๆ แต่ที่เนี่ยเขาไม่ได้มีดีแค่ความสวยเท่านั้นนะคะ เพราะทำเลนี้นะคะอยู่ใกล้กับสถานที่สำคัญและแหล่งช้อปปิ้งเนี่ยเยอะมาก เช่น โลตัสบ่อวิน โรบินสันบ่อวิน แมคโครบ่อวิน ห้าง ซี เค พลาซ่าก็ด้วย ทำเลเนี่ยก็เลิศแบบบ้านก็สวย ที่สำคัญนะคะที่เนี่ยเขาควบคุมงานก่อสร้างโดยทีมวิศวกรของบริษัทที่มีความเชี่ยวชาญ ตรงตามมาตรฐานที่ดีด้วยค่ะ มั่นใจได้เลยค่ะว่าคุณจะได้บ้านที่สวยน่าอยู่แล้วก็ปลอดภัยแน่นอน และที่สาชอบมากๆเลยนะคะ ก็คือการออกแบบแปลนบ้านของเขาค่ะ ที่ออกแบบให้ทุกพื้นที่ภายในบ้านนะคะ ถูกจัดสรรไว้ได้อย่างเป็นสัดส่วน แล้วก็มีการแบ่งพื้นที่การใช้งานเนี่ยได้อย่างชัดเจนดีมากๆ ทางด้านซ้ายของบ้านนะคะ มีไว้เป็นมุมพักผ่อนสำหรับเป็นส่วนตัว ส่วนทางด้านขวาของบ้านเนี่ยก็เป็นพื้นที่ส่วนกลางของทุกคนในครอบครัวค่ะ ที่สำคัญราคาก็ดีงาม เริ่มเพียง สอง ล้านต้นๆเท่านั้นค่ะอ่ะ ต่อไป อี พี ที่สี่นะคะ เอาใจคุณผู้ชมที่กำลังมองหาที่พักอาศัยที่สามารถตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ นั่นก็คือคอนโดมิเนียมจากโครงการ Sky Hill Condo นั่นเองค่ะ เป็นโครงการที่ตั้งอยู่ใจกลางนิคมพัฒนา ใกล้แหล่งงานนิคมอุตสาหกรรมที่หลากหลายมากๆ เป็นสุดยอดทำเลที่น่าลงทุน เพราะว่านอกจากจะใกล้แหล่งงานแล้วเนี่ย ก็ยังอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือด้วยค่ะ มหาวิทยาลัยแห่งแรกแห่งเดียวของจังหวัดระยอง ใกล้สุดๆเลยเพียงแค่ สอง กิโลเมตรเท่านั้น และในอนาคตนะคะทำเลนี้เนี่ยจะต้องเติบโตกว่านี้แน่นอนค่ะ โครงการสกายฮิลนะคะ เป็นคอนโดขนาด low rise สูง เจ็ด ชั้น ราคาเนี่ยเริ่มแค่ หนึ่ง ล้านต้นๆเท่านั้น แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการเนี่ยก็ครบครัน ห้องหลักๆที่เขาจะเน้นขายนะคะ ก็คือห้อง one bedroom ค่ะ เนื้อที่ใช้สอยเริ่มที่ ยี่สิบแปดจุดสอง ถึง สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด ตารางเมตรนะคะ ภายในห้องจัดพื้นที่มาแบบเป็นสัดส่วนดีมากๆ ภายในห้องเนี่ยก็โปร่งโล่งด้วยนะ เพราะเขาบอกมาเลยว่าจริงๆแล้วตึกเนี้ยสามารถทำได้แปดชั้นนะคะ แต่เขาไม่ทำค่ะ เขามาเพิ่มความสูงของฝ้าเพดานให้ในแต่ละชั้นแทนนะคะ ถือว่าดีมากๆเลย ตอนนี้นะคะ ทางโครงการเนี่ยก็มีโปรโมชั่นที่สนับสนุนการลงทุนมากๆเลย เขาการันตีค่าเช่าให้ สี่พัน บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา หนึ่ง ปีเลยนะคะ คุ้มมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นทำเลที่เหมาะจะลงทุนจริงๆ ซื้ออยู่เองก็คุ้ม ปล่อยเช่าก็ดี แอบกระซิบด้วยว่าโปรเนี้ยก็มีระยะเวลาจำกัดด้วยนะคะ มาถึง อี พี ที่ ห้า แล้วค่ะ ขอพาไปที่โซนพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ อี อี ซี ก่อน นั่นก็คือโครงการพนาแลนด์ค่ะ บริหารโครงการโดยบริษัทซื่อตรงปุ๊บ ที่สาบอกว่าอยู่ในโซนพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ อี อี ซี เนี่ย เพราะว่าเขาอยู่ใจกลางเมืองบ้านฉางเลยค่ะ ตอนนี้นะคะทำเลบ้านฉางเนี่ยเป็นทำเลที่เพียบพร้อมมากๆ ทั้งมอเตอร์เวย์ที่เป็นส่วนต่อขยายจากกรุงเทพเนี่ยก็เสร็จแล้วแถมยังเดินทางไปสนามบินอุตภเปาได้อย่างสะดวกอีกด้วย จุดเด่นของพนาแลนด์สำหรับสานะคะ นั่นก็คือวัสดุค่ะ เพราะว่าเขาให้วัสดุที่มีคุณภาพมากๆ แบบให้แบบไม่ห่วงเลย ทำให้ทาวน์โฮมของเขานะคะ กลายเป็นบ้านที่สามารถอยู่อาศัยได้แบบสมบูรณ์มากๆในระยะยาว นอกจากนี้นะคะ ฟังก์ชันการออกแบบภายในตัวบ้านเนี่ยว้าวมาก เข้าไปดูมาแล้วเนี่ยเหมือนอยู่บ้านเดี่ยวเลยค่ะ เพราะว่ากว้างขวางมาก สามารถรองรับครอบครัวใหญ่ๆได้เลยนะ แถมที่เนี่ยยังจัดฟังก์ชันมารองรับคนที่ซื้อไว้อยู่กับครอบครัวใหญ่ให้ด้วย เพราะว่าเขามีถึง สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ กับพื้นที่ใช้สอยเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบหก ตารางเมตรกันไปเลย อยู่กันได้แบบสบายๆเลยค่ะ โปรโมชั่นของที่นี่นะคะ ปังมาก แล้วก็เรียกได้ว่าปังไม่หยุดเลย เพราะว่าโครงการเนี่ยเขาขยายระยะเวลาโปรโมชั่นออกไปอีกให้ถึงสิ้นปี นั่นก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสาม นี้นั่นเองค่ะ ใครนะคะที่เข้าไปซื้อบ้านเนี่ยก็ยังได้รับทองไปเลยฟรีๆ ห้า บาท เท่านั้นไม่พอนะคะ ยังมีของแถมดีๆให้อีกเพียบเลยค่ะ อื้อหือคุ้มค่ามากกับพรีเมียมทาวน์โฮมหลังใหญ่แบบนี้นะคะ ราคาเพียง สอง ล้านต้นๆเท่านั้น โปรปังๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะ อี พี ที่ หก นะคะ พัฒนาโครงการโดยบริษัทซื่อตรงเช่นเดียวกัน นั่นก็คือโครงการซื่อตรงแกรนด์วิวค่ะ ขอพาออกจากจังหวัดระยองนะคะ มาจังหวัดชลบุรีกันบ้าง บนทำเลบางสะเลสัตหีบนี่เองค่ะ ทำเลนี้นะคะรายล้อมไปด้วยสถานที่อำนวยความสะดวกและสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยเยอะแยะเลย ขับรถมาจากตัวเมืองพัทยานะคะ เพียงแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นก็ถึงโครงการและ และที่สำคัญตอนนี้นะคะ มอเตอร์เวย์พัทยาระยองเนี่ยก็เปิดให้บริการเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำให้การเดินทางของเราเนี่ยสะดวกมากยิ่งขึ้น จะเข้ากรุงเทพก็สะดวกพัทยาก็ใกล้ หรือจะเดินทางไประยองเนี่ยก็ง่าย ใกล้ชายหาดเพียง ห้า นาทีเท่านั้นค่ะ น่าอยู่มากๆเลย เพราะว่าที่เนี่ยเป็นโครงการบ้านเดี่ยวที่มีวิวภูเขาและใกล้ทะเลค่ะ บรรยากาศธรรมชาติสุดๆ ฮวงจุ้ยก็ดีด้วยนะ ในคลิปของบ้านดีมีดีล อี พี หก เนี่ย สาพาไปชมบ้านแบบ Gorgeous View มา เป็นบ้านแบบ สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ บนเนื้อที่ เจ็ดสิบสอง ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอย สามร้อย ตารางเมตร เรียกได้ว่าเป็นบ้านหลังใหญ่พรีเมียม มีคอนเซปต์การออกแบบนะคะ ก็คือ Eco Concept ค่ะ เน้นในเรื่องของการประหยัดพลังงาน และเลือกใช้วัสดุเนี่ยเกรดพรีเมียมทั้งนั้นเลยจากแบรนด์ชั้นนำทั้งของไทยแล้วก็ของต่างประเทศค่ะ ทางบริษัทซื่อตรงนะคะ เขากำลังฉลองครบรอบ สามสิบห้า ปีอยู่ตอนนี้ ซึ่งมีโปรโมชั่นดีๆ เล่นใหญ่มากๆ และขยายระยะเวลาโปรโมชั่นให้อีกเหมือนกันค่ะ หมดเขต สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสาม นี้เลย นั่นก็คือซื้อบ้านแถมฟรีทองคำหนัก ห้า บาท ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ แปลงพิเศษที่โครงการเขาจัดมาให้เนี่ยก็มีส่วนลดพิเศษให้อีก ส่วนลดของแถมรวมสูงสุดนะคะ เกือบ ห้าแสน บาทเลยค่ะ พร้อมของแถมอีกมากมาย ดีมากๆและ อี พี ที่ เจ็ด ค่ะ กับโครงการเบญญาภาปลวกแดง การมีบ้านที่อยู่ใกล้ที่ทำงานแล้วเดินทางไปทำงานแบบชิลๆไม่ต้องรีบ มันดีมากๆเลยนะคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมกำลังมองหาบ้านในโซนปลวกแดง และใกล้ที่ทำงานอยู่แล้วก็ห้ามพลาดโครงการนี้ค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะ ใกล้ที่ทำงานอย่างนิคมอุตสาหกรรมอีสเทิร์นซีบอร์ด นิคมเหมราช ใกล้สถานที่สำคัญและสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยอย่างห้าง ซี เค Plaza และ Tesco Lotus ปลวกแดงด้วยค่ะ ใกล้มากๆเลย ตัวทาวน์โฮมของเขานะคะ มีฟังก์ชันการใช้งานที่ลงตัว สามารถใช้งานได้จริงทุกพื้นที่เลยค่ะ ภายในโครงการเนี่ยก็เงียบสงบ รับรองว่าต้องถูกใจคนที่รักความเป็นส่วนตัวแน่นอน ที่สำคัญนะคะ ราคาไม่แพงแต่ได้ของแถมเยอะมาก ทาวน์โฮมในโครงการนะคะ ราคาเพียง หนึ่งจุดแปดห้า ล้านบาทเท่านั้น นี่คือทาวน์โฮม สอง ชั้น สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ แล้วก็ สอง ที่จอดรถ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสิบเก้า ตารางเมตร ดีงามมากค่ะคุณผู้ชม อ่ะ ครบแล้วนะคะสำหรับรายการบ้านดีมีดีลที่ได้ทำการปล่อยคลิปไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีเพียงเท่านี้นะ ยังมีโครงการที่น่าสนใจพร้อมกับดีลดีๆ และโปรโมชั่นโดนๆ อีกเพียบเลยมาให้คุณผู้ชมได้เลือกกัน ตอนนี้นะคะก็อยู่ในช่วงของการถ่ายทำกันอยู่ จะเป็นโครงการไหนน่าจะใช่โครงการที่คุณผู้ชมกำลังสนใจอยู่หรือเปล่ารอชมนะคะสำหรับคอนเทนต์นี้สามารถสรุปเรื่องราวของโครงการให้ฟังแบบพอกรุบกริบ แต่ถ้าคุณผู้ชมสนใจโครงการไหนเป็นพิเศษนะคะ สามารถคลิกลิงก์เข้าไปอ่านรายละเอียดบทความเพิ่มเติมได้เลย ข้อมูลต่างๆสาจะแนบลิงก์ไว้ให้ และสามารถกดรับโปรโมชั่นพิเศษได้ด้วยนะ เดี๋ยวจะมีเซลล์โครงการติดต่อกลับไปหาค่ะ ตอนนี้ก็เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะ ได้เวลาไปพักผ่อนแล้วก็ไปเที่ยวถ้าคุณผู้ชมนะคะ มี plan จะไปเที่ยวก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพ แล้วก็ขอให้เดินทางปลอดภัยกันด้วยนะคะ เช่นเคยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะให้บ้านดีเนี่ยทำคอนเทนต์เกี่ยวกับทำเลไหน หรือว่ามีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมอะไร ก็สามารถพูดคุยกันได้ในใต้คอมเมนต์นี้เลยนะคะ และทุกคนนะคะก็อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งช่องบ้านดี Channel ไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่ทุกคนเนี่ยจะไม่พลาดทุกคอนเทนต์แล้วก็สาระน่ารู้เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ในภาคตะวันออกได้ก่อนใครเลยนะคะ แล้วก็สาขอฝากเพจของบ้านดีไว้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook ของบ้านดีระยอง บ้านดีชลบุรี หรือว่าเว็บไซต์บ้านดี ดอท คอม นั่นเองสำหรับวันนี้สาและทีมงานไปก่อน บ๊ายบาย